วัสดีทุกคนวันนี้ก็จะมาบอกต่อว,วิธีสอนอัดอวิทยานสร้างเฟซสร้างเฟซไปขายเครื่องบเร,รือเอาไว้เขียนหนังสือโบอสีน้ำพอดีมีเลยคนนั่งถามเข้ามาว่าเฮ็ดจังไรกันเลยว่าอัดคลิปบอกเลยพอบงคณนอธิบายกันชื่อชือที่แบบยาก,กเลยยากก่นนยานบ่เข้าใจกันเลยว่าอัดคลิปวิดีโอสอนเลยกันแล้วกันถ้าเป็นจังไรเรัาไปลงมือเฮ็ดกันเลย ก็เดินก็เข้า Facebook เข้าเลยจี G เข้าไสส Samsung หรือว่า i p h o n e เฮดก็ได้เบิดหรือว่า i p a d คอมโทรศัพท์ยัง G ก,ก็ได้เบิดแล้วก็จีเข้าไป3คีนี้แล้วมันก็จะมีคำเฟซขึ้นมาเฟซขึ้นมานี่บางอันกับสร้าง ates, เฟซเขาเขียนใส์ฮาก,ก็จีเข้าไปแล้วก,ก็มันจีสร้างเฟซสร้างอยู่นี่เนาะตัวน้อยๆนี่ ขอม,มันก็จะมีเริ่มต้นใส่งานกระจี้เข้าไปเลยแล้วก็ให้ตั้งซื่อเฟซของเฮาที่ใช่ซื่อว่าอย่างเงี้ตั้งไปเลยไาจะใส่ภาษาลาวภาษาเกาหลีก็ได้นีก็จะใส่ภาษาลาวก็ ภาษาเกาหลีไปนะมันแจมแล้วกับจีตนี้ถัดไปแล้วมันก็ให้ห้าใไซอันค้นหาหมดมูมดม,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 ดมดูตัวนี้มันจะช่วยให้คนแบบเวลาเขาค้นหาเห็นนะว่าขา,ขายภาคโวหรือว่าขายเครื่องสาอางโวหรือว่าขายอาหารโวมันก็จะมีขึ้นมาให้แล้วก็บจีอยู่นี่แล้วก็ค้นหาใส่ก็จะใส่ว่า หนังสือพเพราะอจะเขียนสร้างเฟจเหตุกัอเกี่ยวกับคำศัพท์โทรศัพท์ซาจังเลยนี่หนังซื้อหรือว่าห้องสมุดใส่ก็ได้เลาก็ใส่แบบนี้เห็นไหแล้วก็กดทัดไปเขาอยกใส่หลายอันก็นได้ เพื่อให้เขาเจ้าค้นหาแบบเห็นแล้วก็มีเว็บไซต์เนาะเว็บไซต์ตัวนี้เฮาจะใส่ก็ได้หรือว่าวบไซต์ก็ได้ถ้าว่าเว็บไซต์ตัวนี้เฮายากไซ่ก็ได้เป็นอย่างว่าไซต์ก็ได้เพราะเวลาเขาค้นหาหรือว่าเฮามีเว็บไซต์บอกไปส่งให้คนนี้คนนั้นแล้วเขาก็จี้เข้าแล้วเขาก็จะมาที่เฟซของเฮาแล้วก็สามารถสร้างเครื่องกับเฮาก็ง่ายขึ้นถ้าว่าเฮ็ดบุป็นกับ็บไซต์ก็ได้แล้วก็ใส่ตัวนี้ ฉันไม่มีวันฉันไม่มีเว็บไซต์เนาะแล้วก็เน้นทัดไปแล้วก็ให้มานี่ก็ให้ใส่หูอโปรไฟล์เขาก็เอาหูอโปรไฟล์ใส่จีเข้าไปเลยแล้วก็เลือกห้องที่เขาจะใส่แล้วก็บันทึกแล้วก็มาจีปกลางของเขาเน,นี่ยแลเพิ่มห้องเขาจะใส่ห้องอยงังไงใส่ใส่หูอตัวนี้ ันี้จะได้ปั๊บนหนึ่งแล้วก็กดบันทึกเลยอืมแล้วก็มากดเรียบหอยเรียบร้อย <c oughs> กดเรียบร้อยแล้วก็มันให้ใส่เบอร์โทรแล้วก็ใส่เบอร์โทร,แล,ร,โทรแล้วยูวันนี้มันก็จะมีประเทศเขาไปอยู่ประเทศใดมันก็ให้เขาใส่รหัสเบอร์ประเทศนั้นปก็จิตหมายเลขโทรขึ้นมาเลยอันนี้เขาก็ ใส่แล้วก็บาให้เห็นเบอร์โทรกันเนาะแล้วก็ใส่ตัวหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์แล้วก็ว 10, 10, วกเอาเบอร์โทรเขาใส่ตัวนี้หนึ่งศูนย์แล้วก็ใส่เบอร์โทรของเขาโอเคเขาใส่เบอร์โทรแล้วเขาก็กดลําเนินเลยลําเนิน,น,นการตทรแล้วมันก็จะส่งรหัสมาให้เขาทางอัน WhatsApp แล้วก็ใส่รหัส ได้รหัสเลยได้รหัสแล้วเขาก็กดอันดำเนินการต่อตัวนี้ตัวนี้เลยกดแล้วมันก็ขึ้นมาแล้วนี <c oughs> ่มันก็ซ้ำเลจแล้วเนะแล้วก็ทัดไปมันให้เฮ้าเซิร์เฟื่อนเฮาก็เซิร์เลยเฮายากเซิร์แล้วก็มีเสื่อมต่อแบบ <c oughs> โฟดเอฟเฮาเฮาคันเฮาอยากเชื่อมต่อกับเชื่อมต่อหรืออยากเชื่อมต่อก็ได้สร้างโพสต์ตอนหักเฮาจะสร้างโพสต์อย่างก็ได้โพสฟดเออมาติดตามเฟสตูเดอร์มากดติดตามเฟสตูเดอร์ขายเครื่องอย่างทั้งเอรทั้งสั้นก็โพสต์ไปเลยไอ้หุบมันอันนั้นเหอะ ก็กดอันนี้เฮาก็เป็นการโฟดที่ว่าเฮาอยากโฟดกับโฟดลงในแล้วก็เขียนยังลงไปเขียนได้ชุชอันนี้ก็คือการเขียนแล้วก็กดเฟย์แฟตรงนี้ก็อัพโหลดแล้ว มันก็ให้เขาเห็นอ,อย่างอีให้เพิ่มปุ่มการดำเดนินสําหรับผู้เขาสมเขาก็อยากเพิ่มปุ่มเขาก,ก็กดเพิ่มปุ่มเลยเลยตึงปุ่มนี้เขาก็เลือกเลือกปุ่มอื่นสิ่เ,เปิดให้จองหรือว่าซื้อเลือกซื้อเริ่มสร้างอาหาร เขาจะเพิ่มเดแต่ว่าคอยสิเพิ่มตัวนี้ติดตามให้เขาติดตามเฟซทฮาแล้วก็สร้างกดสร้างกดสร้างเรร่อยเแาก็ให้เพิ่มข้อมูลเพิ่มเติมกระต้นใช้างานย่นี่มันกน็ให้เขาเขียนแบบที่เขากอกไปพีก่กีซื้อแล้วก็นังซื้อทีเกี่ยวกับ เว็บไซต์คำเพิ่มคำอธิบายเว็บไซต์เขามีเขาก็ใส่พวกมีเขาก็ใส่ก็ได้เพิ่มหมายเลขโทรเพิ่มอีเมลเพิ่มปุ่มอันนี้เพิ่มปุ่มทีวเพิ่มกี่ปุ่มติดตามมีแล้วเพิ่มตำแหน่งที่ตั้งเวลาเฮ็ดเวียยเขาก็ใส่ไปเขายากใส่อหย่างเขาก็ใส่ไปได้เลยพวกมีปัญหาแล้วก็พวกมีว่าเออชีพิดพลาดอีกพวกมีอันนี้ก็ติดตั้งแล้วแล้วอันนี้ อไปแล้วน,นี่นะอันนี้ที่เฮาอัพโหลดเมื่อกี้ตัวนี้เนาะนแบบนี้ยังคงมีคนกดไลค์ยังและถ้าเฮาอยากโฟดขายเครื่องก็โฟดกดทูนี่ก็ได้เดีด๋ยวมันจะมีคนมาสร้างโฟสต,ตัวนี้เดี๋ยวให้เราสัดๆอีกทั้ง มันว่าเห็นแจ้งกรได้ถไทยอันนี้สร้างโฟตตัวนี้นะแล้วก็หรือามากดตัวนี้ก็ได้ห้งนี่ก็ได้เวลาเขาจะโฟตอันนี้ก็เห็ดแล้วแล้วมีแต่ว่ามันให้เฮาเห็ดเสร็จแล้วจากศูนย์ถึงห้าขั้นตอนแล้วเขาก็มันให้เฮาใส่อย่างเขาก็ใส่ไปโลดว่าอันนี้เห็ดห้เบิร์จะสื่อว่าอันนี้คอยกะสิมาเห็ดที่หลัง หลังจากที่ค่อยอัอพหนังสือลงแล้วค่อยก็จะมาเซิร์มูให้มากดถูกใจเฟซเฮาเพื่อเขาจะได้ติดตามแล้วก็มาซื้อเครื่องคำท้าเหลือมากดไลค์กดถูกใจให้เฮาองไรก็อย่างมาลืมติดตามเฟซตัวนี้เลยเด้อจากน่อยสิอัพคำศัพท์ภาษาเกาหลีลงทุกมือทุกมือทาาเฮ็ดได้ซื้ออยู่นี่ซื้อผู้ใช้นี่ท้าาอยากตั้งซื้อผู้ใช้ก็ตั้งได้แต่เป็นภาษาอังกฤษ ตัวน้อยตัวใหญ่แบบกระองเห็ดเพิ่งเดอถ้ามันขึ้นมาสีแดงก็จะบสามารถใส้ได้แต่ว่าถ้าขึ้นสีเขียวก็ใช้ได้จึงได้เข้าใจว่าขั้นไม่เข้าใจบนใดมาถามคืนก็ได้หรือว่าถ้าขอความมาถามคืนก็ได้สําหรับคํานี้กับบทสนิทเลยบายอย่าลืมมาตามเพจเดิกดไลค์กดแชร์นี่